รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยดรโบพลัสช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม สนับสนุนโดยธนาคาร ยู โอ บี
โอ้ยขยันอ่านจังเลยนะ
นี่นี่นี่เจ๊เจ๊เจ๊ฟังนะ
ว่า
ฉันนั่งอ่านไปเจออันนี้เขาบอกมีข้อมูลขององค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าจำนวนผู้เสียชีวิตทั่วโลก แปดจุดแปด ล้านคนเจ๊เชื่อป่ะหนึ่งในหกมีสาเหตุมาจากโรคมะเร็ง
อ่ะ ฮะ หนึ่งในหกเลยเหรอ
มานั่งมานั่งเออนี่
จากโรคมะเร็งผู้หญิงผู้ชาย
ถูก และฟังต่อมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งในผู้หญิงที่พบบ่อย
อ่า
ฆ่าชีวิตผู้หญิงทั่วโลกเกือบ หกแสน คนนะ และฟังต่ออย่าเพิ่งจะช็อกยิ่งกว่านี้ในไทยพบผู้หญิงป่วยเป็นมะเร็งเต้านมราว สองหมื่น คนต่อปีหรือฟังนะขีดเส้นใต้ห้าสิบห้าคนต่อวัน
เออ ห้าสิบห้าคนต่อวัน
True
อุ๊ย เชื่อไหม
อืม
ห้าสิบห้าคนต่อวัน
อาจจะมากกว่านี้ก็ได้นะตอนเนี้ย
ฉันเชื่อเพราะว่าตอนนี้พอลืมตาขึ้นมา เพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นไม่ไม่ใช่ว่าปีนี้นะมันเลื้อยมาเรื่อยๆเลย
อืม อืม
ไปถามใครจะเป็นอะไรมาส่วนใหญ่จะเป็นมะเร็งเต้านมเยอะมาก
แง แต่ว่าใจนึงอ่ะจะเอาเงินไปทำประกันก็กลัวว่าเอ๊ะมันต้องอยากเราก็อยากจะออมเงินหรืออะไรเงี้ยนึกออกไหม
อ่าเพราะมันต้องจ่ายค่าเบี้ยแพงถูกป่ะ
ใช่เราก็กลัวไอ้ใจหนึ่งก็อยากออมใจหนึ่งก็อยากให้คุ้มครองด้วยอะไรเงี้ย
ฉันอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งที่
ที่มันลงตัวอย่างนี้เหรอ
มันลงตัวคือ
ฟังฟังฟังอ่า
ฟังไว้ แล้วก็คุ้มครองด้วย
นี่ นะวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ดีกว่านะเข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย
อ่า
Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ
ให้โจทย์เข้าไปเลยว่าจะทำไงมีเงินอยู่ก้อนเนี้ยฝากด้วยคุ้มครองด้วยมีไหม
คือตอนนี้ทาง
อืม Product
ยู โอ บี ค่ะก็จะมีตัว ยู โอ บี Lady ค่ะ คีย์ของมันคือว่าตัวนี้เปิดบัญชีเริ่มต้นความคุ้มครองอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท เพียงมีเงินฝากคงไว้ที่ ห้าหมื่น บาท
อ่า
คุณได้รับความคุ้มครองมะเร็งละ
อ่า
หนึ่งแสน บาท
ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน โอ ทรี รุ่น จี วัน ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วย กำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ เรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรีย ควันบุหรี่ แล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆ แล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะ จะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ไอ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ พี เอส ไอ ก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสี่เจ็ด ค่ะ สนับสนุนโดยธนาคาร ยู โอ บี
ถึงขั้นเวียนหัว
เจ๊ ฟังข้อมูลแค่นี้เวียนหัวนี่นี่นี่แล้วเจ๊สังเกตไหม
ว่า
ยิ่งเรารับรู้ข้อมูลพวกเนี้ยเรายิ่งแต่ก่อนอะ
อืม
perception ของฉันคืออ๋อคนแก่อายุเยอะแล้วถึงเป็นไอ้มะเร็งเต้านมมะเร็งอะไรของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะมันผ่านเขาเรียกว่าสังเวียนชีวิตมาเยอะ
แต่เดี๋ยวนี้เจ๊ลองดูดิยี่สิบกว่าเขาเป็นแล้วนะจ๊ะ
อ่าแสดงว่ามะเร็งมันไม่เลือกเพศและไม่เลือกวัย
เออเออ ถูก
แล้วก็สถานที่ที่ยอดนิยมคือ
คืออะไร
เต้านม
อ๋อเต้านมอ๋อพอบอกสถานที่ฉันงง
<laughs> สถานที่ที่ไปที่ชอบเต้านมรองลงมาถ้าเป็นผู้หญิงก็มดลูก
อืม เอออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ทีนี้โหฉันน่ะเออพอเธอพูดจริงๆแล้วฉันก็เตรียมแล้วนะ
อืม
เออจะเริ่มแบบพลิกแผ่นดินหาเลยว่าเอ้ยค่ารักษาพวกนี้มันยาวนานขนาดไหน
ใช่สิเราต้องเตรียมไว้สิ
แต่แม่เจ้าค่าเบี้ยดิ เอาเงินไปจ่ายค่าเบี้ยมาแลกกับค่ารักษา
ก็ถึงบอกว่าอยากได้อะไรที่เอ๊ะออมเงินด้วยคุ้มครองในทางหนึ่งอีกทางคุ้มครองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่งเอ่อหาเงินได้หาเงินมาจ่ายค่าเบี้ยยิ่งภาวะแบบนี้เนี่ย
เนี่ยเรานั่งอยู่ที่ ยู โอ บี เนี่ยนะเดี๋ยวเราต้องถามคนที่อยู่ ยู โอ บี แล้วว่าเขาจะแบบพอจะให้ไอเดียอะไรอย่างงี้เราได้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเนี่ยให้โจทย์เข้าไปเลยว่า
อืม
จะเอาเงินมีเงินอยู่ก้อนเนี่ยฝากด้วยคุ้มครองด้วยมีไหมเราอยากรู้เรื่องนี้มากเลย
อ่า
อ่
จะฟัง
สวัสดีค่ะ
าสวัสดีค่
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่หมู
ะนก
เฮ้ย
สวัสดีค่ะพี่การ
สวัสดีค่ะหน้าคุ้นไหม
นกน้องนกน้องนก
น้องนก
อืม
สวยขึ้นนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เหรอคะ
คุณยุทธเขาก็เทเราเนาะเอาส่งนกมาแทนอ่าแต่ดีเลยผู้หญิงคุยไงเราคุยกันแบบหัวอกผู้หญิงเราคุยกันเรื่องมะเร็งพวกเต้านมพวกอะไรอย่างเงี้ยโรคร้ายของผู้หญิงอ่ะมันใกล้ตัวทุกคนมากขึ้นทุก
อ่า อ่า อ่าหัวหิน อ่า
ใช่
วัน
พี่ก็กลัวตรงที่ว่าเขาต้องคอยจับมันตรวจอะแล้วก็จะภาวนาอย่าให้มีอย่าให้มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้หญิงมาทุกคนนะเป็นซีส
อืม อืมอืม อืม
เป็นซีสเป็นถุงน้ำอะ
ใช่
อืมอืม
เป็นถุงน้ำแล้วมันจะก่อให้เกิดมะเร็งฉะนั้นมันมีติดตัวมาทุกคนนะคุณนกแล้ว
ใช่
อืม
แต่ใครจะชนะและแพ้ถ้ามะเร็งชนะมันก็ขึ้นถ้าเราชนะเรา
อืม
ใช่
มะเร็งก็กด
อื
เออเราสู้
คือทุก
ม
กันอยู่
ปีที่ตรวจเนี่ยพอรอฟังผลก็จะรู้สึกใจจดใจจ่อ
อ่า อ่
อ
เพราะว่ากั
า
ืม
งวลใจเหมือนกันพอบอกว่าเอ๊ะมี
ถูก อ่า
เห็นคล้ายๆเป็นเนื้อหรือเปล่า
อ่า อ่า
อืม
รอผลช่วง
อืม
ค่ะ
นี้ก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ
เนี่ย ก็เลยคุยกับพี่การว่า
อืม
อืม
พี่เริ่มเช็คค่ารักษา
อืม
เริ่มเช็คตามโรงพยาบาลดังๆนะประมาณสองสามล้านอันนี้ต้นทุนการรักษานะ
อ่า อืม
เออทีนี้พอเฮ้ยเราจะทำยังไงคือตอนเนี้ยข้าวยากหมากแพงนะ
อืม
เอาเงินมาซื้อประกันเพื่อจะรอสามสองล้านแบบไม่เป็นก็เสียเปล่า
อ่า
มันจะมีวิธีอะไรไม่ไม่รู้ก็เลยเนี่ย
เออ
อยากจะมาพูดคุยเรื่องเนี้ย
นี่ไงมาถาม มาถามนกไงเผื่อ ยู โอ บี จะแบบเออเนาะเขามี Product ตัวไหนไหมอะไรยังไงที่มันจะแบบว่า
เออ ตอบโจทย์เราโจทย์เราก็คือ
เออ ออมด้วยในเวลาเดียวกันคุ้มครองด้วย
อ่าแล้วเราไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
อืม
เออ
เอาเงินมาปะไว้ด้วยคุ้มครองด้วยอ่ะอันเงี้ยมีไหม
อืม มีแน่นอนพี่เพราะว่ากลัวเหมือนกัน กลัวเหมือนกัน
อ๋อที่ที่มีเพราะว่าตัวเองกลัว
นกนกรีบ create product
กลัวเหมือนกัน ใช่รีบ
อ่า
create product เลยค่ะสำหรับผู้หญิงเนี่ยเพราะว่ามันจะเป็นลักษณะที่บางครั้งอ่ะนกเคยสังเกตดูว่า
อ่า อ่า อืม
พอเวลาที่เรากำลังจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งสังเกตมาว่าเราต้องตัดสินใจ
อ่า
อืม
อ่า
เช่นสมมุติว่านกเคยเจอคนหนึ่งเขาเหมือนกับว่าเอ้ยเป็นมะเร็ง
อ่า
แต่มันต้องใช้เงินรักษาเขาก็เริ่มตัดสินใจอย่างแรกคือ
อ่า
จะหาที่ไหนให้มันหายก่อน
อ่า
พอไปหาที่คิดว่าจะหายที่ชัวร์ๆที่คนอื่นเขารู้สึกว่าเชื่อมั่น
อ่า ค่ะ
เออ
ค่ะ
แพงมากเลย
เออ
เออ
ก็ต้องหาอีกเหมือนกันหาเงิน
พอแพง หาเงิน
หาเงินมารักษา
บางคนมีเงินโชคดีที่มีเงินแต่ก็จะมีประเด็นที่ว่าพออายุแบบพอเราเก็บเงินมาเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งใกล้เกษียณแล้วเกิดมาเป็น
อ่า อืม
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 ลูกก็มี
อ่ะ
ลูกก็ต้องเรียน
เออ
ตัวเองก็ต้องรักษา
เออ
อืม
เราจะเลือกใช้เงินกับสิ่งไหนดี
แย่เลยเนาะ
อ่า
อันเนี้ยเป็นความรู้สึกที่
เออ
เออชอบนะประเด็นนี้นะ
ที่เคยเจอก็กลัว
เงินหนึ่งก้อนสำคัญแต่จะไปใช้กับอะไรดี
อืม อืม อะไร
ใช่
อืม
หรือแม้บางคนนะบอกโสดไม่เป็นไรฉันไม่มีลูกฉันไม่ต้องคิดถึงคนข้างหลังฉัน
อืม อ่าอ่า
เออ
ดูแลแค่ตัวเอง
เอ้ยคิดคิดคิด
คิดพี่
ไม่ไม่ได้คิดถึงคนข้างหลัง
นี่นี่นี่เรื่องชีวิตเจลูกหมูเลยเมื่อกี้
เออ <laughs> คิดไม่ได้
คิดหมด
เออ
คิดถึงลูกคิดว่า
โสดโสด
โสด
อืม
ตัวคนเดียว
อ่า
อืม
ถ้าเอาเงินมารักษาตอนแก่จะเอาเงินที่ไหนกิน
ใช
เอ่อเออ
อ่าคิด
มันเป็นเรื่องที่แบบเป็นความกลัวในใจลึกๆแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้นึกถึงมัน
อ่า ค่ะ อ่า
จนกระทั่งบางคนเขาโชคร้ายที่เขาเกิดเรื่องขึ้น
อืมอืม
อืม
พอถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยพอต้องเลือกไม่อยากเลือกเลย
อืมมันเลือกไม่ได้
ใช่เพราะว่าถ้าเงินไม่พอเราก็อาจจะต้องไปรักษาในที่ที่อาจจะ
ค่ะ
ต้องแบบพอให้มันผ่านไปได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะจะหายไหม
อ่าฮะ จะหายไม่หายเออ
ใช่ไหมคะ ในขณะที่ถ้าเกิดสมมุติว่าเงินพอรักษาหายอย่างที่พี่ลูกหมูบอกหลังจากนั้นพอหายเสร็จแล้วจะเอาอะไรทาน
อืม อ่า
อืม
จะอยู่กับชีวิตตัวเองอย่างไร
จะอยู่ยังไง
อืม
จากวันนี้จนถึงวันสุดท้าย
อ่าค่ะ
อืม
คือตอนนี้ทางยู
อืม product อืม
โอ บี ค่ะก็จะมีตัว
อ่า
ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปเลย
อ่า
อืม
ออมทรัพย์
เหมือนออมทรัพย์เลยค่ะ
เหมือนเอาเงินมาฝากแบงก์นั่นแหละ
ใช่
อืม
อืม
จะฝากจะถอนได้เหมือนออมทรัพย์หมด
เราเรียก product นี้ว่าอะไรก่อนนก
ยู โอ บี Lady ค่ะ
ยู โอบี
อืม
Lady อ่า
ค่ะ
อ๋อสำหรับผู้หญิงผู้ชายฝากได้ไหม
เป็นบัญชีออมทรัพย์
อืม
เฉพาะผู้หญิงค่ะ Lady
เฉพาะผู้หญิงอ่า
อ่
เฉพาะผู้หญิงเลย
ค่ะ
า
นะคะ
อืม
บัญชีตัวนี้สำหรับผู้หญิงแน่นอนชื่อบอกละสำหรับผู้หญิงนะคะ
อ่า อืม
ส่วนอายุคนที่ฝากเนี่ยต้องอยู่ที่ช่วง
ค่ะ
สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีตอนวันเปิดบัญชี
และ
เออ
ต้องไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อน
โอ้อันนี้สำคัญ
ไม่เคยเป็นมะเร็งด้วย
ไม่เคยเป็นมะเร็งอะไร
ค่ะ
อันนี้สำคัญอืม
มาก่อนเลยใช่
คือตรวจเจอเป็นถุงน้ำซีดเซิร์ชเลยได้ไหมซีดซีด
อันนั้นไม่เป็นไรถ้าแพทย์ไม่ได้ลงความเห็น
ไม่เป็นไร
อ๋อเป็นมะเร็ง
ว่าลูกค้าเคยเป็นมาก่อนไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อุ้ยนี่แอบเมาส์นะ
อ่ะ
ฉันฉันน่ะไปตรวจไปตรวจเมื่อสิบปีได้แล้วเมาตัวเองเป็นซีสต์แล้วไปทำประกันบริษัทเจ้าหนึ่งเขาไม่
นี่เมาส์ตัวเอง เออ
cover นะเขาบอกว่าอันนี้ก็มันซีสต์อะซีสต์มันมีทุกคนก็บอกว่า
อ่า
ใช่
อันนี้สุ่มเสี่ยงไม่รับแต่อันนี้นี่ไม่สนเลยถูกไหม
อ่า
ค่ะคือต้อง
เป็นซีสต์เป็นอะไรที่ไม่ได้แทงว่าเป็นมะเร็งนี้ได้หมดเนื้องอกอะเนื้องอก
เราต้องตรวจป่ะเนาะ
ไม่ต้องตรวจค่ะพี่
เออ
อ่าเนื้องอก
เนื้องอกก็ไม่ถ้าไม่ได้ระบุว่าเป็นมะเร็ง
อ่าก็
พูดง่ายๆคือ
คือถ้ามีการประวัติการรักษามาก่อนว่า นางสาวลูกหมู
จ้ะ
สมมุติอ่าเป็น
เคยไปตรวจ
เป็นชื่อคนอื่นดี
เออ
สุขภาพ
กว่าพี่พี่การ
เออสมมุติเคยเป็นไม่ได้เลย
ใช่
อ่า
แต่ถ้าไม่ได้แค่ว่าไม่ได้บันทึกอะไรอย่างเงี้ยคือ
ค่ะไม่ได้ ค่ะใช่คือต้องไม่เป็นมะเร็งมาก่อนมะเร็งใดๆเลยก็ตามเพราะ
อ่า เออโอเค อ่า ทั้งสิ้น
อืม
นกเองอ่ะเมื่อต้นปีที่ผ่านมานกก็เพิ่งไปผ่าตัดมดลูกมา
อ่าอ่า
อืม
คือก็เป็นเนื้องอกเหมือนกันเพราะฉะนั้นพออายุเราเริ่มมากขึ้นอ่ะเคยถามเพื่อนถามหลายๆคนเนี่ยอายุไล่ๆกันเนี่ยเก้าในสิบมาเป็นเนื้องอก
ค่ะ อ่าถูกอ่าถูก
อืมแล้วตอนความรู้สึกเลยนะตอนที่ตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
อืม
คือรู้สึกได้เลยว่าหมอบอกว่าเดี๋ยวตรวจชิ้นเนื้อตัดออกมาแล้ว
อ่า
เดี๋ยวรอตรวจเดี๋ยวคุณรอผลนะเดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หรือสองอาทิตย์จะไม่ได้ละ
อืม
อ่า
จะบอกว่าให้กลับมาฟังผลเพราะฉะนั้นเนี่ยความกลัวพวกนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเป็นที่มาส่วนหนึ่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีตัวนี้
เออ อ่า อ่า
เออ
นั้นก็คือพอเป็นผู้หญิงอายุอยู่ในเกณฑ์ได้คือ สิบห้าถึงห้าสิบห้า
อ่า อ่า
เออ
และไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อน
เป็นมะเร็งมาก่อนอืม
เราเข้าคอนเซปต์สามอันนี้ปุ๊บ
ใช่ก็มีสิทธิ์ละสามารถเปิดบัญชี
แล้วไงต่อ
ยูโอ
อ่า
บี Lady ได้
อ่า
อ่
นะคะ
อ่า
ามันขั้นต่ำอะไรยังไงนก
เอา เออ
อ่าบัญชีออมทรัพย์ทั่วไปขั้นต่ำจริงๆอ่ะคือถ้าเปิดบัญชีทั่วไปคือ หนึ่งพัน บาท
อ่า
แต่ถ้า benefit ที่จะได้จากความคุ้มครองมะเร็งตรงนี้เนี่ยคีย์ของมันคือว่าตัวนี้เปิดบัญชีเริ่มต้นความคุ้มครองอยู่ที่ห้าหมื่น
ค่ะ อืม
บาทเพียงมีเงินฝากคงไว้ที่
อืม
ห้าหมื่น บาท
อืม
อ่า
คุณได้รับความคุ้มครองมะเร็งละ
อ่า
หนึ่งแสน บาท
อืม
อ่า
เรียกว่าแผนที่หนึ่ง
คือคือเอาเงินห้าหมื่นขั้นต่ำคุณห้าหมื่นถูกไหม
ใช่
มันมีกี่แผนก่อนเอาก่อนมีกี่แผน
ห้าหมื่นปุ๊บ เนี่ย
ทั้งหมดห้าแผนค่ะพี่
ห้าแผน
คือแผนแรกขั้นต่ำห้าหมื่น
ใช่
เอาเงินฝากตุ๊บ
เออ
ระหว่างทิ้งไว้สามเดือนคงคงเงิน
คุ้มครองได้แหละ อ่า
ห้าหมื่น ไว้สาม
สาม
ค่ะ
เดือน
เดือน
อ่า
นะคะเดือนที่สี่เนี่ยความคุ้มครองเริ่มต้นละเพราะว่าความคุ้มครองปกติประกันเนี่ย
อืม
อืม
จะเพิ่ม
อืม
ก็เอ่อจะจะเริ่มต้นขึ้นอ่ะเก้าสิบวันนับจากวันที่ทำประกันหรือเปิดบัญชี
อ่า ค่ะ อ่าระยะเวลาเขาเรียกว่าระยะเวลารอ
สี่
ใช่ใช่พี่อันนั้นเลยค่ะ
คอยอ่า
อ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแผนที่สองถ้าทางจะยาวเพราะว่ามันอีกห้าแผนทั้งหมด
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันต่อค่ะว่าแผนอื่นๆมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างช่วงหน้าคุยกับนกกันต่อค่ะ
เอาเงินจากยามาฝากตึ้ง
เออ
รอไปสามเดือน
เออ
ค่ะ
อย่าเป็นไรนะ
อืม
ถ้าเป็นก็ถึงตามเงื่อนไขที่ที่คุยถูกไหมจะได้เจอปุ๊บได้สองล้าน
ใช่ ค่ะระยะลุกลามเจอแล้วได้สองล้านเวลาเคลมประกันใช่ค่ะ
อ่า ได้สองล้าน อ่า
อืม
มีคนมาชวนว่าดูแลกระดูกไหมประมาณนั้นเนาะปฏิเสธทันทีไม่เอาฉันดูแลหัวใจดูแลสมองดีกว่า ดูแลทำไมกระดูกเดินได้วิ่งได้ขึ้นเขาได้ทำอะไรทุกอย่างได้ปกติไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ใดๆเลย ไปดูแลทำไม วันหนึ่งได้ตรวจมวลกระดูกอยู่ในเกณฑ์บางชนิดที่เรียกว่าบางกลางๆค่อนลงมาข้างล่างนะยังไงดีแล้วยิ่งพอมารู้ความสำคัญของแคลเซียม ว่ามันสำคัญกับร่างกายอย่างไรมันเป็นแร่ธาตุที่เราขาดไม่ได้และเราสร้างไม่ได้เองด้วยต้องกินเข้าไปเนี่ยแล้วเป็นตัวเองเป็นคนไม่กินผักกินน้อยมากก็เลยตัดสินใจว่า อ่ะลองดูสักตั้ง ว่ามันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า ตอนที่รู้จักดร.บัวพัสเนี่ยเขายืนยันว่ากินแล้วได้ผล เราเองก็ กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อจะกินแบบซื่อสัตย์ เคร่งครัดสามเดือนทุกวันไม่หยุด มันขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจนนะคะไม่ได้ขึ้นน้อยๆจากตรงกลางสีเหลืองขึ้นมาสีเขียวแบบกระโดดเลยอะ่ะ เฮ้ยมันแน่ว่ะก็พอพิสูจน์แล้วก็เออเข้าท่าแฮะ เอากินก็กิน <laughs> กระดูกพรุนนี่ไม่มีอาการเตือนนะ จนกว่าจะหักนั่นแหละ อันนั้นสำคัญที่สุดเลยอะสำหรับทุกความรู้ทั่วไปคือเดินเหินได้เนี่ยมีอะไรสำคัญกว่านี้แหละถ้าคุณคิดว่าคุณเดินไม่ได้แล้วอะ
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สี่ เก้า สาม สอง สอง หรือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า สี่ สาม เจ็ด สนับสนุนโดยธนาคาร ยู โอ บี กลับมาคุยกันต่อค่ะ ยู โอ บี Lady อ่าแผนที่หนึ่งเริ่มต้นที่
อ่า
ห้าหมื่น
อ่ะฝากเงินคงไว้สามเดือน ห้าหมื่น บาท
อ่า
อ่า
นะคะคุ้มครอง หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
อ่า
ใช่
เป็นไร
หมายถึงสมมติสามเดือนผ่านไปปุ๊บ เกิดปุ๊บปั๊บรับโชค
ค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าสมมติเปิดบัญชี
ใช่ไหม
อืม
มีระยะเวลาเราคอย เก้าสิบ วันก็คือสามเดือนแรก
เออ
อ่า
เออ
นะคะและระหว่างนี้ไม่มีการตรวจพบไม่ได้เป็นมะเร็งไม่ได้เป็นอะไรเลย
อ่าอ่า
อ่า
นะคะตามหลักการประกันทั่วไป
อ่า
อ่า
จ้ะ
อ่าพอเข้าเดือนที่สี่เกิดตรวจเจอ
เออ
อ่า
และตรวจเจอข้อหนึ่งก็คือหนึ่งตรวจเจอหลังเก้าสิบวันนับจากวันเปิดบัญชีนะคะอันที่สองคือตรวจเจอโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
อ่า ค่ะ
อ่า
อืม
นะคะอันที่สามก็คือพบว่าเป็นระยะลุกลาม
อืม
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 นะคะระยะลุกลาม
ถ้า ระยะลุกลามถ้า
เป็นยังไงใช่ไหมนกก็สงสัยเหมือนกันก่อนหน้านี้
อ่า อ่าอ่า
ระยะลุกลามเนี่ยแพทย์จะเป็นคนวินิจฉัยนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตัวอย่างในการระยะลุกลามคือการขยายตัวของมะเร็ง
อืม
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 เช่นมะเร็งเนี่ยเกิดจากจุด ความคุ้มครองเช่นตอนนี้อย่าง
อ่า
ยู โอ บี Lady เนี่ยผู้หญิงมีอวัยวะที่ไม่เหมือนผู้ชายอยู่ประมาณเจ็ดอย่าง
ค่ะ อ่า
นะคะ
อ่า
ก็จะเป็นพวกเต้านม
อ่า
อ่า
หนึ่ง
จริงๆก็เหมือนนะแต่ว่าอ่า
<laughs> แต่เรามีสูสวยกว่าหนึ่งเต้านม
อ่าอ่านะคะอันที่สองคือเกี่ยวกับมดลูก
มดลูกสอง
นะคะมดลูกเนี่ยก็จะเป็นทั้งตัวมดลูกปีกมดลูกปากมดลูกนะคะอันที่ชุดที่สามเนี่ยก็จะเป็นรังไข่
อ่า อ่า สาม
อืม
อ่า
นะคะอันที่สี่ก็จะเป็นช่องคลอดกับปากช่องคลอดทั้งหมด
ค่ะ
อืม
อยู่เจ็ดอย่าง
อืม
อืม
พูดง่ายๆว่าถ้ามะเร็งที่เกิดจากเจ็ดอวัยวะนี้
อืม
แล้วกระจายไปโดนอวัยวะอื่น
อืม
อืม
ตรงนี้คุ้มครอง
อ่าแต่ถ้าตรวจมาแล้วอันนี้มีคำถามเดือนที่สี่
อืม
มันยังไม่ได้กระจายได้ไหม
อืม
อ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าคุณหมอค่ะคุณหมอจะเป็นวินิวินิจฉัยว่า
จะวินิจฉัย
อ่า
ระยะเนี่ยลุกลามหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
อ๋อหมายถึงมันจะคุ้มครองต่อเมื่อระยะลุกลามเท่านั้นเหรอ
แต่เอา ลุกลามอ่า
ใช่ใช่
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดไม่ลุกลามพี่ก็เอาปล่อยไปก่อนแบบที่เดิมนะ
อืม
ผ่านไปหนึ่งปีเหมือนมาลุกลามเอออันนี้ให้ไหม
เออ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดแบบพ้นตามเกณฑ์หมดนะคะแล้วแล้วคือพ้นเก้าสิบวันแล้วนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ไปตรวจเจอหลังจากนั้น
เออ
อ่า
ก็คือถ้าไปเจอว่าเป็นระยะลุกลามเนี่ยก็คือคุ้มครองค่ะ
อืมเฉพาะลุกลาม
ใช่ต้องคุ้มครองที่ระยะลุกลามใช่
แล้วเบื้องต้นต้องรักษาเอง ถูกไหม
หมายถึงพอตรวจสมมติตรวจพบอ่ะสมมติในเดือนที่สิบ
อืม
ลุกลาม
ค่ะ
จ่ายทันทีหนึ่งแสน
ค่ะก็จ่ายใช่ค่ะบริษัทประกันเขาก็จะมี process ในการจ่ายเขาแต่อยู่ภายในประมาณสักสิบห้าวันหลังจากที่เอกสารครบถ้วน
อ่า อืม
อ่าก็คือระยะเวลาการจ่ายไม่เกินสิบห้าถึงหนึ่ง
ค่ะ
ก็เอกสาร
เดือน
อ่า
ของอ่า
แต่ทีนี้ไอ้ห้าหมื่นที่ฝากไว้ได้ด้วยไหม
ใช่ อ่าห้าหมื่นนี้เงินของลูกค้าค่ะ
อ่า
ก็ได้ดอกเบี้ยไป
เพราะฉะนั้นเป็นของลูกค้าได้
เออ
ได้
ได้
ได้ดอกเบี้ยไป
อุ้ยเท่ากับฉันได้เบิ้ลนะฉันได้หนึ่งแสนแล้วก็ได้อีกห้าหมื่นถูกไหม
อ่า อ่า
พี่พูดถูกไหม
ใช่ใช่คือเงินเงินลูกค้า
ถูกไหม
ยังอยู่
ของพี่ยังอยู่
อ่า
อ่ายัง
ห้าหมื่น
ดอกพร้อม
อยู่
ยังอยู่
ดอกเบี้ย
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่า
เขาเรียกว่า
ส่วนผลตอบแทนบริษัทประกันจ่ายให้
คือถ้าตรวจปุ๊บเจอปุ๊บได้ตังค์เลยแสนหนึ่ง
อืม
ใช่ตรวจ
เงินต้นยังอยู่เอออันนี้ตอบโจทย์
ค่ะ
เออ
ตอบโจทย์
เพราะนั้นเบี้ยประกันเนี่ยธนาคารจ่ายให้แผนที่สองก็คือเมื่อกี้แผนแรกคือเริ่มห้าหมื่น
ห้าหมื่น
อ่ะฝากห้าหมื่นคุ้มครองหนึ่งแสน
คุ้มครองหนึ่งแสน นะคะอันแผนที่สองคือฝากหนึ่งแสน
อ่า อืม
อ่า
คงเงินไว้หนึ่งแสนสามเดือน
อ่า
อ่าเหมือนเดิม
นะคะ
ค่ะ
คุ้มครองสองแสนห้า
ค่ะ สองแสนห้าอ่าเพิ่มขึ้น
อ่า
สองแสนห้าเลยนะคะ
มาหน่อย เริ่มกำไรขึ้นละ
เออ
ไม่อยากได้กำไร
ไม่ไม่
ไม่ไม่มัน
ทางด้านนี้เลยอ่ะ
จริงๆไม่ใช่
มันเยอะกว่าห้าหมื่นไงไม่มันห้าหมื่นได้แสนหนึ่งถูกป่ะอัน
ค่ะ
เออ
ใช่
นี้แสนหนึ่งได้สองแสนห้า
ใช่
อ่าค่ะ
มีอีกค่ะ
อ่ะ
แผนที่สาม
ที่สาม
ฝากสองแสนห้าคงเงินไว้สองแสนห้าสามเดือนย้อนหลัง
อืม อืมอืม
อ่า
คุ้มครองห้าแสน
ห้าแสนอันนี้เบิร์นเท่า
ค่ะ
ค่ะ
แสนอืม
ไม่พอสองแสนห้าแสนยังไม่พอ
อ่ะ มี ฝากห้าแสน
ห้าแสน
อืม
คุ้มครองหนึ่งล้าน
หนึ่งล้านเออ เดี๋ยวนะเหมือนเดิม ที่จริงหนึ่งล้านถ้ารักษาโรงพยาบาลเอกชนก็ยังไม่พอ
ไม่พออีก ใช่
อืม
ไม่พอ
ไหมคะ
อืม
อ่า
อ่ะมีสูงสุดถึงสองล้านเลยค่ะฝากหนึ่งล้านคงเงินไว้หนึ่งล้านบาทย้อนหลังสามเดือน
เดี๋ยว
คุ้มครองสูงสุดสองล้าน
ทั้งหมดสองล้าน
เอาเงินมาฝากเพียงแต่เอาเงินจากยามาฝากตึ้ง
เออ
รอไป สามเดือน
อ่า
ค่ะ
อย่าเป็นไรนะ
อืม
ใช่
ถ้าเป็นก็ถึงตามเงื่อนไขที่ที่คุยถูกไหมจะได้เจอปุ๊บได้สองล้าน
ค่ะระยะลุกลามเจอแล้วได้สองล้านเวลาเคลมประกันใช่ค่ะ
อ่า ได้สองล้าน อ่ากับต้องเกิดกับอวัยวะเจ็ด
อืม
เจ็ดอย่างที่เริ่มต้น
อื
จุดที่เจ็ดจุดที่
อ่า
ม
บอกไปเมื่อกี้ค่ะ
อื
เหรอ
อืม
อ
มี
สองล้านอ่ะถามแล้วพอเจอปุ๊บเบิกไปสองล้านปุ๊บพอสมมติสมมติเจอปั๊บทางเนี่ยให้สองล้านเลย
อืม อืม
เงินที่ฝากหนึ่งล้านยังอยู่
อยู
อยู่ค่ะเป็นเงินลูกค้าเลยใช่
ค่รบ
ดอกเบี้ยก็มาเจ๊
อ่าอันนี้ชัด
เออดอกเบี้ยเท่าไหร่
อ๋อน้อยหน่อยค่ะ ศูนย์จุดหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์จุด
อ่า
เพราะว่าเราเอาเงินส่วนของดอกเบี้ยบวกกับเงิน
หนึ่ง
extra
อืม
ที่เราเป็น marketing budget ของเราเนี่ย
อืมอืม
อืม
เอาไปเพื่อที่ไปจ่ายค่าเบี้ยซื้อประกันให้กับลูกค้าเพราะว่าสูงสุดความคุ้มครองคือสองล้าน
อ่า ค่ะ ค่ะวันนี้มันต้องตัดสินใจเลือกอ่ะมันเหมือนซื้อ
อืม
เอาเงินทิ้งไว้แล้วได้คุ้มได้เงินเพื่อรักษาไม่ต้องคิดมากในการเอาจริงๆนะเวลาไม่สบายนะ
คุ้มครอง อืม อืม
ปัญหาคือคิดมากที่จะหาหมอรักษาที่ไหนปัญหาที่สองจะหาเงินที่ไหนรักษา
อืม
ใช่
ตอนนี้มันก็มีบ่อตรงนี้ช่วยได้
อืม
นะ
ช่วงนี้ดอกเบี้ยต่ำด้วยค่ะพี่
อ่ะพี่พี่ถามใหม่ ถ้าฝากเข้าไปสมมติพี่มีเงินอยู่แค่เนี้ยแสนหนึ่ง
อืม
ฝากไปปีหนึ่ง เพิ่มได้ไหม
ได้ค่ะความคุ้มครองอ่ะปรับอย่างที่นกบอกว่าสามเดือนย้อนหลังหมายความว่าสมมตินะเปิดบัญชีเดือนมกรา
อ่า อืม
อืม
กุมภามีนา
อืม
อืม
แล้วระยะเวลาครบเก้าสิบวันตามที่ประกันเขากำหนดใช่ไหมคะ
อ่า อ่าเมษา
อาเมษาตรงนี้เนี่ย เดือนเมษาจะรู้ว่าเราอยู่แผนไหนก็คือไปดูว่าสามเดือนย้อนหลังอ่ะค่าเฉลี่ยออกมาแล้วเนี่ย
อ่า อืม อืม
อยู่ที่ ห้าหมื่น แสนหรือ สองแสนห้าหมื่น
อ่าค่ะค่ะ
หรือห้าแสน หรือหนึ่งล้าน
อืมอืม
ค่าเฉลี่ยคิดยังไงสามเดือนย้อนหลัง
อืม
ก็คือค่าเฉลี่ยต่อเดือนแต่ละเดือน
อืม
นะคะเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามบวกกันแล้วหารสามเดือน
อืม
ก็จะรู้ค่าเฉลี่ยถ้านกคิดง่ายๆนะเหมือนนกฝากฟิกไปง่ายๆนกโยนเงินไปห้าหมื่น
คิดยังไง อืม
อืม
ทิ้งไว้เลยไม่ต้องมายุ่งกับเขา
อืม
อ่า
อ่ะมันก็คือเหมือนอยู่ที่ห้าค่าเฉลี่ยย้อนหลังกลับไปสามเดือนก็คือห้าหมื่นบาท
ค่ะ อืมไม่แต่ตอนนี้พี่กำลังคำถามก็คือสมมติผ่าฝากไปแล้วมกรา
อ่ะ
เมษาพี่เริ่ม action เลยถูกไหมมัน
อืม
อ่ะ
คุ้มครองเฮ้ยมิถุนาฉันมีโบนัสอยู่ก้อนหนึ่ง
เออ
ฉันเบิ้ลเลยอีกแสนหนึ่ง
อืม อ่าเบิ้ลได้
ก็ได้เหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเดือนมิถุนาพี่ได้โบนัสใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะเอ่อระบบก็จะดูว่าเอ่อก่อนหน้ามิถุนานี่คือเดือนอะไรพฤษภา
อ่ะ
อืม
อ่ะ
นะคะเมษา
อ่า
มีนาเพราะนั้นเขาก็จะเอาสามเดือนตรงนี้มาเฉลี่ยดู
อ่า
อืม
อืม
หารดูแล้วเนี่ยยอดเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
อืม
สมมุติว่ายอดเฉลี่ยขึ้นไปหนึ่งแสน
อ่า
ความคุ้มครองก็จะเพิ่มขึ้นจากเมื่อกี้หนึ่งแสนก็ขึ้นเป็นสองแสนห้า
อืม ก็คือให้ให้เลยถูกไหม
ใช่อยู่ที่ยอดเฉลี่ยย้อนหลัง
ก็น่าจะคือ ก็คืออ่ะมีตังค์สิ้นปีอีกล้านหนึ่งเลย
top up top
อ่า
top up เลย
up
top up เข้าไป
ก็ได้ถูกป่ะ
ใช่มันจะแผนจะปรับให้ทุกเดือนนะคะขึ้น
อ่า
เออ
อยู่กับเงินที่ฝากแต่โดยที่อิงจากสามเดือนค่าเฉลี่ยสาม
อืม
แต่ก็คือ
เดือนย้อนหลัง
ทุกอย่างสมมุติพี่ปรับพี่อัดเงินเข้าไปตรงเนี้ยก็คือมันยังไม่ได้ action การคุ้มครองเลยตรงนี้ต้องรออีกเก้าสิบวัน
ใช่
ถูกไหมอันนี้คือคุ้มครองของเก่าไปก่อน
อืม
ใช่
ของใหม่เนี่ยต้องคุณต้องคุณต้องคนฟังก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยคุณเพิ่มเงินนะเดือนนี้รออีก
อืม
เก้าสิบวันถึง
อ่า
อ่า
จะ คุ้มครองต่อ
อ๋อค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าท่านนกเปิดบัญชีหนึ่งมกรา
อ่า
อ่า
นับไปเก้าสิบวัน
อ่า
ค่ะ
หลังจากนั้นความคุ้มครองเริ่มต้น
อ่า
อืม
นะคะคราวนี้จะคุ้มครอง จากนี้ไปคุ้มครองยาวละ
อ่
อ่าถูก
นะคะแต่ว่าอยู่ที่ว่าคุ้มครองเท่าไหร่
า
อืม
ก็อยู่ที่ยอดเงินเฉลี่ยสามเดือนตรงนั้นเท่าไหร่ใช่ค่ะ
ที่ฝากเท่าไหร่ อ่า
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไปดูแผน
อืม
จะขึ้นจะลงแผนก็จะปรับตามเพราะว่าบัญชีเนี่ยคือออมทรัพย์
อืม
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 เราก็ต้องให้ความยืดหยุ่นกับลูกค้าเวลาที่เขาอยากจะใช้เงินเขาก็ต้องถอนออกไปได้
อืม อ๋อนี่กำลังพูดเผื่ออันนี้เมื่อกี้พี่พี่พูด
อืม
fix
อ่า
ถ้าพี่ fix พี่ไม่ถอนเลยมันก็คุ้มครองยาวถูกไหม
อ๋อ ใช่ใช่
แล้วพี่ก็ top up มาเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะพี่อยากจะไปสู่เป้าหมายคือ
สองล้าน
สองสองล้านฝากเงินล้านหนึ่งอันนี้คือ
ค่ะ
ล้านหนึ่งได้สองล้าน
ประเด็นแรก แต่ประเด็นที่นกพูดว่าอยู่ๆปุ๊บถอนไปปุ๊บอาจอยากใช้เงินก็คือดึงออกมา
ใช่
ก็ก็จะไปดูการคุ้มครองเฉลี่ยย้อนหลัง
อ่
ใช่สามเดือนย้อนหลัง
ถูกไหม คือถ
า
ก็จะ
อนได้
ขึ้นลงค่ะ
อ่ะอุ้ยมันพอถอนได้มันก็จะมีเรื่องถามอีกว่า
อ่า
ฝากมกรา
อืม
มีนาอยากถอนได้ไหม
จริงๆถอนได้ค่ะจะฝากมกราจะถอนตอนไหนก็ได้ค่ะ
อ่า
อ่า
ค่ะ
การคุ้มครองแต่ลดลง
ใช่ความคุ้มครองเนี่ยขึ้นอยู่กับค่าเฉลี่ยของสามเดือนย้อนหลัง
อ่า
อ่า
ถูกไหมอ่าทีนี้พอฝากไว้ปุ๊บเฮ้ยอยากกลับมาถอนใหม่ก็ดูมันก็มีเก้าสิบวันให้รอคอยอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
อ่า
เก้าสิบวันเนี่ยพอพ้นเก้าสิบวันปุ๊บหลังจากนั้นคุ้มครองยาว
ถูกไหม
อ่
แล้วค่ะคุ้มครองยาวเลย
อ่า ไม่หมายถึงว่าพี่พี่ถอนออกไปแล้วไงแต่พี่อยากกลับมาใหม่
า อืม
ไอ้เงินก้อนใหม่ที่มา
อ๋อ
ทำไมเข้าออกเขาเข้าออกออกอย่างเงี้ยเราอ่ะ
เออ ถามเผื่อไว้ไง
อันนี้ไม่ถึงว่า
อ๋อ
ถามเผื่อ
ถอนแล้วเหลือศูนย์เลยใช่ไหมคะ
เอออาจจะเหลือไว้สักสามครึ่งหนึ่งสองหมื่น
ครึ่งหนึ่งอ่ะครึ่งหนึ่งอ่ะสองหมื่น
อ่า
ห้า
ห้า
คือตรงนี้เนี่ยเราก็มีแผนศูนย์รองรับลูกค้าเผื่อลูกค้ามีความจำเป็นค่ะ
อ่า เออเออเป็นไง
แผนศูนย์ตรงนี้เนี่ยความคุ้มครองจริงๆคือแค่เหมือนเผื่อเอาไว้เพื่อให้รักษาระยะเวลารอคอยไม่ให้ลูกค้าต้องมาเริ่มต้นแต่เนื่องจากว่าลูกค้าถ้าตกจากแผนหนึ่งเนี่ยถ้าติดกันหกเดือนเราจะต้องขออนุญาต
ค่ะค่ะ อ่า อืม
convert กลายเป็นบัญชี normal saving ธรรมดา
อ๋อ
ออมทรัพย์ธรรมดา
อืม
คือถ้าศูนย์
เข้าใจ
บัญชีว่างเปล่าเออหกเดือนเอออยู่กับไป saving ปกติ
ใช่เพราะว่า
อ่าแต่ถ้าไม่
อืม
ลูกค้าไม่ได้ประโยชน์อยู่แล้ว
ไม่เกินหกเดือนละจ๊ะก็ยังช่วยช่วยดู
ค่ะก็คือเหมือนกับว่าใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติเติมเงินมาเดือนที่สองหรือเดือนที่ห้า
ประคับประคอง อ่าอ่า
อืม
ก่อนหกเดือน
อืม
อ่า
นะคะแล้วก็ยอดเนี่ยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยขั้นต่ำไม่น้อยกว่า
อืม
ห้าหมื่น บาท
อืม
อ่า
เราจะกลับมาที่แผนที่หนึ่ง
get
อืม
ค่ะ
get อ่าเข้าใจเลยเพราะนั้นเนี่ยก็
อืม อืม
ระยะเวลาหกเดือนที่ยอม
แต่มัน flexible ตรงที่พอมันเป็นออมทรัพย์ไง
ถูก
ใช่
อ่า
ค่ะแต่ว่าคุณเบิกถอนได้ก็ภายในหกเดือนนะก็
ใช่
อ่า
ใช่
ระวัง
ใช
ใช่เพียงแต่
เออ
่
ก็พยายามให้รู้ว่าพอใกล้ๆแล้วยังไงคือ
อ่ะ
อืม
ขอให้คงอยู่ที่ ห้าหมื่น เพื่อให้ได้รับสิทธิประโยชน์
อืม ตอบโจทย์ไหมคะ
ก็ตอบโจทย์เออสุดท้ายตรวจสุขภาพป่ะ
ฟรีด้วยพี่ ไม่ต้องตรวจค่ะเพียง
อืม
อืม
แต่ว่าเราต้อง declare ตัวเองตอนเปิดบัญชีว่าเราไม่เคยเป็นมะเร็งมาก่อนเลย
อ่า
อ่า
นะคะ
ค่ะ
อ่า
ต้องต้องเขียนให้ละเอียดนะเคยเป็นเคยตรวจเจอต้องเขียนให้ละเอียดเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่บอกเขาละเอียดเนี่ยพอเขาตรวจเจอจริงๆอ่ะก็ถือว่าเป็นโมฆะ
อ่า อืม อืม
ใช่
อืม
ใช่
อืม
อืม
อุ้ยอยากถามอีกข้อหนึ่งได้ไหมอ่ะ ลดลดหย่อนได้ไหมลดหย่อนภาษีได้ไหม
ไม่ได้ค่ะพี่เพราะว่าอันนี้แบงค์
อ่าโอเคประกันสุขภาพ
อ
จ่ายอันนี้แบงค์
อ่า
ื
จ่ายนะ
อ่าประกันสุขภาพ
ม
<laughs> ค่ะ
อ่ะ
โอเค
แหมวันนี้นะ
ค่ะ อิ่ม
น่าจะตอบโจทย์คุณผู้ชมหลายๆคนที่ ใจหนึ่งก็อยากจะเก็บเงินออมเอาไว้ อยากได้ความคุ้มครองด้วยกังวลเรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างนี้ วันนี้ได้ความรู้แน่นอนนะจากนกวันนี้ขอบคุณมากค่
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคาร ยู โอ บี สำนักงานใหญ่ค่ะ เอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆ ในการถ่ายทำติดตาม Moneycafe ได้นะคะ ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาบ่ายสามทาง PSI SARADEE ช่อง เก้าสิบเก้า ค่ะ ดูไม่ทันไปดู Re Run วันอาทิตย์บ่ายสามเช่นเดียวกันค่ะ แต่ถ้ายังดูไม่ทันอีกตามไปที่ YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้ค่ะ KanClub เค เอ เอ็น ซี แอล ยู บี กด Subscribe ไปเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราด้วย Moneycafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ